บุคคลสำคัญของโลกสาขาสัมติภาพ 1. เมื่อใดที่โมโหลองนั่งนิ่งๆทบทวนดูว่าเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้มีอยู่อีกสักกี่วันทำไมต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง 2. ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดทุกเรื่องที่เกิดขึ้นหากลองดูดีๆจะพบว่า ถูกใจหรือไม่ถูกใจ 3. เมื่อใดที่กลัดกลุ้มใจลองสูดลมหายใจลึกๆแล้วคิดดูว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปกำลังบอกเราว่าเวลาของเราน้อยลงไปอีกหนึ่งวินาทีแล้ว 4. การได้พบหน้ากันในวันนี้หมายความว่าหมดโอกาสได้เจอกันไปอีกครั้งหนึ่งแล้ว จะมัวมาทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไปทำไม 5. เมื่อใดที่ถูกเอาเปรียบลองปล่อยวางดูบ้างพูดมากจะเสียมิตร 6. เรื่องหลายๆเรื่องที่ผ่านเข้ามามันก็แค่กระทบเราชั่วครู่ชั่วคราวเดียวเดียวก็ผ่านไป 7. เมื่อใดที่ใครบางคนทำให้เราเสียใจลองปล่อยให้มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็น ทบทวนดูสิว่าชีวิตนี้ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพัน 8. เมื่อใดที่เรารู้สึกโดนแย่งอะไรไปให้ลองไตร่ตรองดูไม่มีใครครอบครองสิ่งใดในโลกนี้ได้ตลอดไป 9. อาจไม่รวยล้นฟ้าเหมือนเศรษฐีมีเงินแค่สุขภาพแข็งแรงมากกว่าคนที่นั่นอยู่ตามโรงพยาบาลก็นับว่าโชคดีกว่าคนอื่นอนอีกมากเพียงใดสิ 10. ความสุขง่ายๆที่เรามองข้ามวันนี้ยังกินข้าวได้ยังนอนหลับสบายแค่นี้คุณก็ถือว่าโชคดีกว่าใครๆอีกหลายๆแล้ว